เป็นเรื่องอัปเดตครับที่เกี่ยวข้องกับอายุเช่นเคยนะครับ แต่ว่าคราวนี้ครับมันไปปรากฏครับกับฟีเจอร์อย่าง Vip Server หรือที่หลายคนเนี่ยรู้จักในนามของ Private Server นะครับ ที่ใช้ครับเพื่อเล่นเกมครับต่างๆนานา เกมอย่าง Jailbreak หรือ Blox Fruits Blox Fruits พวกนี้คุณผู้ชมครับที่มันจะมีครับเซิร์ฟเวอร์ Vip สำหรับการฟาร์มครับหรือการเข้าเกมนะครับคนอื่น แต่ว่า Roblox ครับอัปเดตใหม่ครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นบั๊กหรือเปล่านะครับ เพราะว่าคนที่มีอายุครับที่ต่ำกว่า สิบสาม ปีครับ จะไม่สามารถเข้า Vip Server ได้แล้วนะคุณผู้ชมครับ เรื่องนี้ครับเป็นอย่างไร ก่อนเข้าเนื้อหาคลิปนะคุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่อง BadForm นะคุณผู้ชมนะ เพื่อติดตามนะครับ ข่าวสารใหม่ๆของ Roblox แล้วก็ติดตามผมบน TikTok บิลิบิลิงานช่องใหม่บน YouTube คือช่องอย่าง BadForm Gaming นะคุณผู้ชมครับ เรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องนึงที่เกิดขึ้นนะครับ โดยคนแชร์เนี่ยไม่ใช่ใครไหนไกลครับ เป็นกีคราฟเองคุณผู้ชมครับ ซึ่งเขาบอกเขาว่าเขาเนี่ยเพิ่งสังเกตนะครับจากการสตรีมนะครับเมื่อไม่กี่วันก่อน ซึ่งไอ้ทวิตเนี้ยมาวันที่ สิบ ตุลาคมนะคุณผู้ชมครับ โดยกีคราฟครับเล่าว่าระหว่างที่เขาสตรีมเนี่ยครับเขาได้พบว่าตัวเซิร์ฟเวอร์ Vip ครับที่เข้าเกมเนี่ยคุณผู้ชมครับ คนที่มีอายุครับต่ำกว่า สิบสาม ปีครับเข้าไม่ได้ครับ โดยคนที่เข้าครับต้องมีอายุนะครับมากกว่า สิบสาม ปีขึ้นไปแล้วก็ยืนยันอายุนะครับผ่านตัว Verify ของ Roblox ที่ใช้ตัวบัตรประชาชนนะคุณผู้ชมครับ หรือว่าคนที่เข้าเกมครับต้องเป็นเพื่อนครับกับเจ้าของเซิร์ฟเวอร์โดยตรงคุณผู้ชมครับ นั่นหมายความว่าการเข้าเกมครับตามพวกยูทูบเบอร์ตามพวกคนดัง หรือเข้าเกมนะครับจากกิจกรรมสุ่มเนี่ยคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณไม่มีเพื่อนครับกับเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ดังกล่าวเนี่ยคุณก็เข้าเซิร์ฟเวอร์ Vip ไม่ได้คุณผู้ชมครับ ซึ่งหลายคนมองว่าเป็นเรื่องที่โกหก แต่ว่าก็มีบางคนครับที่ไปเช็คมานะคุณผู้ชมครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงครับ เพราะว่าคนที่อายุต่ำกว่า สิบสาม ปีเนี่ยจะสามารถเชิญได้แค่เพื่อนครับเข้าเซิร์ฟเวอร์เท่านั้น ในขณะที่คนที่อายุครับ สิบสาม ปีขึ้นไปเนี่ยสามารถเชิญใครก็ได้ครับ ทั้งเพื่อน คนติดตาม คน follow หรือทุกคนนะคุณผู้ชมครับ จริงๆ ระบบนี้เป็นระบบหนึ่งที่หลายคนก็ใช้เยอะนะ เพราะว่าใช้ในการแชร์เกมกัน แต่ปัญหานี้ครับเป็นปัญหาหนึ่งที่มันจะมีผลครับกับคนที่เป็นสายเล่นกับยูทูบเบอร์คุณผู้ชมครับที่จะเข้าเกมไม่ได้ ไอ้ปัญหาเนี้ยจะเกิดกับคนที่อายุครับต่ำกว่า สิบสาม ปีเช่นเคยครับ ไม่มั่นใจว่า Roblox เนี่ยแกเป็นอะไรกับคนที่อายุต่ำกว่า สิบสาม ปีนะครับ เพราะว่าทุกครั้งเลยครับอัปเดตมาเนี่ยฟีเจอร์หลายอย่างครับจะโดนตัดครับในคนที่อายุครับน้อยครับกว่า สิบสาม ปีคุณผู้ชมครับ ซึ่งฟีเจอร์อย่าง Vip Server เนี่ยคือถ้าหลายคนที่เล่นเนี่ยครับ ไม่ใช่พวกคนที่ตามติดยูทูบเบอร์หรือเล่นเกมนะครับ เฉพาะกลุ่มเนี่ย การที่ตัว Vip Server ครับ ไม่สามารถเข้าได้นะครับ มันไม่เป็นปัญหานะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเน้นครับสร้าง Vip ครับเล่นกับเพื่อน แต่บางคนที่เป็นสายไล่ล่าคุณผู้ชมครับ อาจจะมีปัญหาเยอะหน่อยกับฟีเจอร์นี้ เพราะต้อง add ครับกับเจ้าของเซิร์ฟเวอร์โดยตรง เจ้าของเซิร์ฟเวอร์ที่นี้เนี่ยคือเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ Vip นะครับ ไม่ใช่เจ้าของเซิร์ฟเวอร์เกมนะคุณผู้ชมครับ ซึ่งอัปเดตเป็นอัปเดตหนึ่งที่ไม่มั่นใจว่าเป็นอัปเดตที่มาจริงจังหรือเปล่านะครับ เพราะว่าขนาด Bloxy News ครับยังไม่เคยพูดคุณผู้ชมครับกับฟีเจอร์นี้ อาจจะเป็นบั๊กครับชั่วคราวครับ หรือว่าอาจจะเป็นอัปเดตครับที่มาจริงจังครับบน Roblox คุณผู้ชมครับ ต้องรอดูต่อไปครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับกับฟีเจอร์นี้หรือบั๊กนี้นะคุณผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปนี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคุณผู้ชมนะ สำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงนี้ครับ สวัสดีครับผม